มือเย็นได้มีโอกาสเดินทางผ่านพื้นที่สวนของบ้านแห่งหนึ่ง ท่านผู้เป็นเจ้าของก็ชาญฉลาดมีแนวคิดที่ดีมากๆ โดยการปลูกสร้างบ้านไว้ในพื้นที่ด้านในสุดของบ้าน ส่วนพื้นที่ด้านหน้าซึ่งเป็นส่วนใหญ่นั้นทำการปลูกพืชผักลงไป เชื่อเหลือเกินครับว่าหลายท่านที่เป็นคนที่รักและชื่นชอบต้นไม้ ถ้าหากมีที่ทางขนาดใหญ่โตขนาดนี้ ก็อยากจะปลูกพืชผักไว้กินเอง รวมไปถึงไว้ให้ญาติสนิทมิตรสหายไปพร้อมๆกันด้วยเช่นเดียวกัน ด้วยเหตุนี้ครับ มือเย็น Garden design 101 ในตอนนี้จะชวนทุกท่านไปออกแบบพื้นที่ Foodscaping หรือสวนสร้างอาหาร แนวคิดของ Foodscaping หรือสวนสร้างอาหารนั้น ก็แน่นอนเลยครับว่าจะต้องเป็นพื้นที่ในการปลูกพืชผัก ปลูกพืชอาหารต่างๆ แต่จะต้องผนวกการออกแบบที่สวยงามเข้าไปด้วยกัน ทั้งนี้ก็เป็นเพราะจะทำให้ผลิตพืชอาหารพืชผักต่างๆ เหล่านั้น ได้จริงไปพร้อมๆกับความรื่นรมหรือสุนทรียภาพที่เกิดขึ้นในสวนแห่งนั้นไปพร้อมๆกันด้วย แน่นอนครับจะต้องคำนึงถึงฟังก์ชันหรือหน้าที่ใช้สอยไปพร้อมๆกันด้วย โดยผมจะพาทุกท่านทำไปทีละขั้นตอน และเราก็สามารถจะนำแนวคิดแบบนี้ไปประยุกต์ใช้ในการออกแบบพื้นที่อื่นๆ ตามที่ท่านมีได้ด้วยนั่นเองครับ โดยพื้นที่ที่ใช้ในการออกแบบวันนี้ก็กว้างประมาณ 13 เมตร แล้วก็ยาวประมาณ 18 เมตร เราก็มาเริ่มต้นวิเคราะห์ศักยภาพของพื้นที่กันก่อนนะครับ พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่ขวางตะวันทิศตะวันออกนั้นอยู่ด้านล่างของภาพ แล้วด้านทิศตะวันตกนั้นก็อยู่ทางด้านบน ซึ่งการปลูกพืชผักนั้นเป็นพืชที่ต้องการแสงแดดตลอดทั้งวันเลย ด้วยเหตุนี้การวางแนวของพื้นที่แปลงก็ควรจะเป็นพื้นที่ที่ขวางตะวันไว้ก็จะทำให้ในทุกๆส่วนของแปลงสามารถจะรับแสงแดดอย่างเต็มที่นั่นเอง นอกจากนี้แล้วส่วนด้านยาวนั้นก็จะติดกับถนนสาธารณะ ซึ่งพื้นที่แห่งนี้เราไม่ได้สงวนไว้สำหรับการดูคนเดียว ก็สามารถที่จะทำให้คนที่สัญจรไปมานั้นสามารถที่จะเห็นพื้นที่การสร้างอาหารที่ออกแบบไว้ได้อย่างสวยงามไปพร้อมๆกันด้วย อย่างไรก็ตามการสัญจรในพื้นที่สาธารณะนั้น ก็อาจจะเกิดฝุ่นละอองที่ปลิวเข้ามาในพื้นที่ของสวนของเราได้ ถ้าสามารถจะมีต้นไม้ในการป้องกันฝุ่นละอองที่สามารถจะเข้ามาปะทะกับสวนของเราได้ ก็จะดีไม่น้อยเลยครับ ในส่วนของถนนทางเข้านั้นที่อยู่ทางด้านซ้ายมือนั้นก็จะเชื่อมโยงตรงเข้าสู่พื้นที่ของสวนแห่งนี้ได้ดีเลย เมื่อเราศึกษาศักยภาพของพื้นที่แล้ว เราก็เข้าสู่ขั้นตอนการกำหนดฟังก์ชัน หรือกำหนดหน้าที่ใช้สอยของพื้นที่แห่งนี้ โดยใช้กราฟิกง่ายๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นวงกลม ไม่ว่าจะเป็นวงรี ไม่ว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือแนวยึกยือต่างๆเหล่านี้มาใช้เป็นสัญลักษณ์ในการกำหนดฟังก์ชันหรือกำหนดหน้าที่ใช้สอยลงไปโดยผมออกแบบให้ในส่วนด้านหน้าที่ติดกับถนนภายในพื้นที่ของเรานั้นเป็นสวนต้อนรับหรือเป็นสวนสวยๆที่เชิญชวนให้ท่านผู้เป็นเจ้าของหรือแขกผู้มาเยี่ยมเยือนนั้น ชื่นชมกับความสวยงามความสดใสของพันไม้แล้วก็เดินเข้าไปสู่สวนนอกจากนี้แล้วก็กำหนดให้มีจุด focal point หรือจุดเด่นจุดเน้นจากการมีน้ำพุที่สร้างความสดใสให้กับพื้นที่แล้วก็สร้างเสียงให้กับสวนด้วยนอกจากนี้พื้นที่ในการปลูกผักก็ถูกกำหนดวางลงไปในพื้นที่ของสวนให้เต็มพื้นที่แล้วก็สามารถรับแสงได้อย่างเต็มที่โดยใช้พื้นที่บริเวณขอบของสวนนั้นในการปลูกพืชผักที่ต้องการค้างหรือต้องการซุ้ม ห้อยย้อยลงมาจะได้ผลดี2อย่างเลยก็คือสนับสนุนการเจริญเติบโตเขาได้ดีด้วยแล้วก็รวมไปถึงเป็นฉากกั้นแนวฝุ่นในการพรางหรือลดฝุ่นลงมาบ้างนั่นเองเนื่องจากว่าเป็นสวนสร้างอาหารหรือเป็น Foodscaping เราก็ควรจะเอาจริงเอาจังกับการปลูกพืชผักเราก็มีศาลาและมีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการเพาะต้นกล้าและรวมไปถึงการทำการตัดแต่ง พืชผักต่างๆที่เราทำการเก็บเกี่ยวมาแล้วพื้นที่ส่วนนี้ต้องเอาจริงเอาจังสักนิดหนึ่งโดยมีพื้นที่ศาลาแล้วก็มีโรงเรือนที่ป้องกันน้ำฝนได้ในระดับหนึ่งเลยครับแล้วแน่นอนว่าการผลิตพืชผักอย่างจริงจังนั้นจะต้องใช้วัสดุปลูกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักแล้วก็รวมไปถึงเศษผักต่างๆที่จะเป็นขยะต่อไปด้วยเราก็ควรจะจัดการเศษพืชผักต่างๆเหล่านั้นในการกลับมาเป็นปุ๋ยพืชสดหรือเป็นปุ๋ยหมักอีกรอบหนึ่งเพื่อนำไปใช้กับแปลงผักของเราด้วยจึงมีพื้นที่สำหรับการสร้างปุ๋ยพืชสดแล้วก็เก็บวัสดุปลูกไปด้วยนั่นเองอย่างไรก็ตามพื้นที่แห่งนี้ติดกับเพื่อนบ้านที่อยู่ด้านข้างด้วยเราก็ไม่ควรจะไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับเพื่อนบ้านนะครับการปลูกต้นไม้เป็นแถวเป็นแนวไว้ก็จะทำให้บดบังสายตาในกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมทำให้ไม่เป็นที่รบกวนกับเพื่อนบ้านของเราด้วยนั่นเองพื้นที่สวนสร้างอาหารหรือ Foodscaping แห่งนี้ก็จะมีพื้นที่สำหรับการปลูกไม้ยืนต้นขนาดเล็กลงไปด้วยทั้งนี้ก็จะทำให้เราสามารถได้ผลผลิต จากสวนแห่งนี้ได้ในทุกๆระยะเวลานั่นเองเมื่อเรากำหนดฟังก์ชันหรือหน้าที่การใช้สอยในพื้นที่ลงไปแล้วนะครับผมก็นำกระดาษอีกแผ่นหนึ่งลงมาวางทับบน layout ที่เรากำหนดฟังก์ชันหรือกำหนดหน้าที่ลงไปแล้วและเราก็เริ่มออกแบบพื้นที่ของเราครับหลักการออกแบบในวันนี้ผมใช้หลักการออกแบบโดยการสร้างสมดุลแบบสมมาตรนั่นหมายความว่าองค์ประกอบของสวนนั้นทั้งสองฝั่งจะมีองค์ประกอบคล้ายคลึงกันหรือเหมือนเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้เราก็กำหนดแกนทางเข้าของสวนขึ้นมาก่อน โดยผมแบ่งพื้นที่ออกเป็น2ฝั่งเท่าๆกันเลยนะครับ เมื่อฝั่งหนึ่งมีสิ่งนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีด้วย จากนั้นเราก็กำหนดองค์ประกอบต่างๆลงไป ไม่ว่าจะเป็นซุ้มไม้ระแนง กระบะต้นไม้ โดยเฉพาะกระบะต้นไม้ ผมเลือกใช้กระบะต้นไม้ที่มีขายสำเร็จรูปอยู่ในท้องตลาดนะครับ หลักคิดง่ายๆอย่างนี้นะครับ ก็คือการที่เรายกกระบะขึ้นมานั้นก็จะทำให้เราสามารถทำกิจกรรมในสวน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสวนผักนี้ได้ไม่ปวดหลังมาก แล้วก็ใช้เวลากับมันได้นานมากยิ่งขึ้น การที่มีกระบะในลักษณะนี้ก็ทำให้เราสามารถจัดวางได้ง่าย การใส่วัสดุปลูกหรือปรับปรุงวัสดุปลูกในพื้นที่ก็จะทำได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกัน และที่สำคัญก็คือทำให้สวนของเรานั้นเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งในการใช้กระบะต้นไม้แบบนี้นะครับ เราสามารถจะจัดการแปลงเหล่านั้นให้ปลูกพืชได้แยกชนิดกัน ซึ่งพืชต่างชนิดกันอาจจะมีความต้องการในการดูแลที่แตกต่างกันหรือถี่บ่อยต่างกัน รวมไปถึงในหนึ่งกระบะนั้นเราอาจจะสปลิตในหนึ่งกระบะเป็นหลายๆแปลงหรือหลายๆพืชพันธุ์มิกซ์กันแบบนี้ก็สามารถทำได้ง่าย แล้วก็ไม่หกเลอะเปรอะเปื้อนพื้นทางเดินของเราทำให้สวนสร้างอาหารหรือ Foodscaping แห่งนี้ยังคงระเบียบเรียบร้อย แล้วก็สวยงาม ไม่เลอะเทอะเปรอะเปื้อนเต็มไปด้วยดินนั่นเอง โดยพื้นที่ที่เราเห็นอยู่นี้ หากท่านจะใช้วัสดุพื้นผิวเป็นเพียงผืนผ้าใบ แล้วก็ปูคลุมลงไปในพื้นที่เพื่อให้เราสามารถเดินได้ แล้วก็หญ้าต่างๆเหล่านั้นไม่ขึ้นมาเป็นปัญหากับการเจริญเติบโตของพืชเราก็สามารถทำได้ หรือจะใช้เป็นวัสดุที่มีมูลค่าขึ้นมาอีกสักนิดนึง อย่างการใช้หินเกล็ดหรือหินคลุกปูลงไปในพื้นที่ทั้งหมดเลย ก็เหมาะอย่างยิ่งเลยครับ แต่ก็อาจจะมีข้อด้อยก็คือจะมีฝุ่นฟุ้งขึ้นมา หรือถ้าเรามีสตุ้งสตางค์ขึ้นมาหน่อยก็ปูวัสดุด้วยเป็นพื้นผิวแข็งเลยนะครับ อาจจะเป็นพื้นผิวบล็อกต่างๆมาปู หรือจะใช้เป็นพื้นคอนกรีตแล้วก็ทำผิวเลยก็ไม่ว่ากันครับ อย่างไรก็ตามในพื้นที่ด้านข้างทั้งหมดนั้น เราเลือกที่จะปล่อยเป็นพื้นที่ดินปลูก เพื่อที่จะปลูกพืชผักในลักษณะที่ขึ้นค้าง แล้วก็รวมไปถึงไม้ผลขนาดเล็ก ที่เราสามารถจะปลูกไว้ในพื้นที่ได้ด้วยนั่นเอง โดยด้านหลังนั้นเราก็ปลูกต้นไม้ ไม่ว่าจะเป็นไทรเกาหลี ไม่ว่าจะเป็นโมก หรือข่อยก็ตาม ปลูกกันแนวพื้นที่เพื่อบดบังสายตา เพื่อไม่ให้กิจกรรมที่เราทำนั้นรบกวนเพื่อนบ้านนั่นเอง โดยพื้นที่สวนด้านหน้านั้นก็ควรจะเป็นพื้นที่ที่สวยงามแล้วก็ดึงดูดให้เราเข้ามาใช้พื้นที่การสร้างอาหารแห่งนี้ในทุกๆวันรวมไปถึงเป็นองค์ประกอบของสวนของบ้าน ที่น่ารื่นรมด้วยทำให้สวนในบ้านสวยงามไปพร้อมๆกัน ด้วยเหตุนี้ในพื้นที่สวนด้านหน้าผมจึงออกแบบในรูปแบบสวนแบบคอตเทจแน่นอนครับก็ต้องมีองค์ประกอบที่สะท้อนถึงรูปแบบของสวนคอตเทจหรือสวนชนบทของอังกฤษแบบนี้ โดยการมีแนวรั้วไม้ แล้วก็มีซุ้มไม้เลื้อยที่เชื้อเชิญให้เราเข้าไปในพื้นที่สวนแห่งนี้ รวมไปถึงเรื่องของการใช้พืชพันธุ์ก็ควรจะเป็นพืชพันธุ์ที่หลากหลาย แล้วก็สามารถจะใช้ทั้งประโยชน์แต่ด้านทั้งการกินและการเก็บพืชเหล่านั้นสามารถจะนำมาใช้เป็นพืชอาหารได้ด้วย รวมไปถึงการเก็บก็ตัดดอกของต้นไม้ต่างๆ เหล่านั้นมาปักแจกันเพื่อประดับตกแต่งในบ้านเรือนของเรานั่นเอง ถึงแม้ว่าสวนของเราจะมีการออกแบบพื้นที่โดยส่วนใหญ่นั้น โดยใช้หลักการการสร้างสมดุลแบบสมมาตร หรือที่เราเรียกว่า symmetry balance ก็ตาม แต่สวนที่อยู่ด้านหน้าแห่งนี้ ในเมื่อเป็นสวนคอตเทจเราก็ไม่ต้องทำสวนแบบ formal นะครับ ก็คือจะต้องมีการตัดแต่งทรงพุ่ม แล้วก็รวมไปถึงวางองค์ประกอบอย่างเท่าๆกันทั้งสองฝั่ง เราก็ใช้พืชพันธุ์และวางองค์ประกอบพืชพันธุ์ต่างๆ เหล่านี้ ลงไปในรูปแบบ mix หรือคละกันไปเลย ก็จะทำให้เกิด character ของสวนแบบคอตเทจได้ชัดเจนขึ้นนั่นเอง จากภาพที่ท่านเห็นวันนี้พืชพันธุ์ที่เลือกใช้ก็มีได้อย่างหลากหลายเลยนะครับได้พุ่มสูง อาจจะเป็นสนเกรวิเลีย หรือแม้กระทั่งจะเป็นแปรงล้างขวดดอกชมพู ต้นย่อมลงมาหน่อยอาจจะเป็นรักแรกพบ แล้วก็รวมไปถึงไม้พุ่มเตี้ยๆก็ใช้ได้อย่างหลากหลายเลยครับ เก๊กฮวย หลิวไต้หวัน สังกรณีสีแสด แววมยุราโอ้ยหลากหลายเลยครับ ท่านสามารถเลือกใช้และเลือกจัดวางอย่าง mix กันเข้าไปด้วยกันแบบนี้ก็จะเป็นสวนคอตเทจแล้วครับ ในส่วนพื้นที่ศาลานะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่เราสามารถจะใช้ในการพักผ่อนในพื้นที่สวน เป็นพื้นที่ปิกนิกในพื้นที่สวน แล้วก็รวมไปถึงเป็นพื้นที่ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการเพาะต้นกล้าขยายขนาดกระถาง และก็รวมไปถึงการเก็บเกี่ยวตัดแต่งพืชผักที่เราเก็บมาในพื้นที่สวนของเราเพื่อนำมาบริโภค และก็รวมไปถึงการแบ่งปันกับกัลยาณมิตรของเราด้วยนั่นเอง แล้วอย่างที่มือเย็นว่าไปนะครับว่าพืชผักเหล่านี้นอกจากจะต้องการปุ๋ยแล้วก็ยังสร้างขยะอินทรีย์ให้ไปพร้อมกันด้วย เราก็มีส่วนพื้นที่ที่ทำการหมักปุ๋ยไว้ ก็จะทำให้ตัวขยะที่เกิดขึ้นนี้จบในบ้านเราไม่จำเป็นจะต้องนำไปทิ้งให้เป็นภาระกับหน่วยงานสาธารณะที่ต้องนำขยะเหล่านี้ไปกำจัดนั่นเอง แล้วอย่าลืมว่าสวนนี้สวยและมีเสียงด้วยจากน้ำพุที่เราเห็น การประหยัดพลังงานไว้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ด้วยเหตุนี้ศาลาที่ผมออกแบบไว้นั้น จึงมีการติดตั้ง solar rooftop หรือแผงโซลาร์เซลล์ไว้ด้วย น้ำพุที่เกิดขึ้นนั้นเราก็สามารถจะใช้พลังงานจากตัวโซลาร์เซลล์นี้ทำให้ไม่ต้องสูญเสียสตุ้งสตางค์จ่ายค่าไฟ แล้วก็รวมไปถึงการใช้พื้นที่สวนในช่วงประมาณตั้งแต่หลัง 6 โมงเย็นไปจนถึง 2-3 ทุ่ม เราก็ยังคงมีแสงไฟโดยที่ไม่ต้องใช้ไฟบ้านแต่ประการใด ลองนำแนวคิดนี้ไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ที่เหมาะสมของท่านนะครับ หลังจากที่ทุกท่านได้รับชมไปแล้วมือเย็นก็เชิญชวนทุกท่านให้ได้หากระดาษปากกาดินสอมา ลงมือวาดลงมือออกแบบในพื้นที่สวนของท่านที่ท่านมี โดยใช้หลักการอย่างที่มือเย็นพาลงมือทำนะครับ และหากท่านมีข้อสงสัยประการใด หรืออยากจะแบ่งปันแลกเปลี่ยนข้อมูลกับมือเย็นก็สามารถจะคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ หรือติดต่อมาที่ Facebook Fanpage มือเย็น สตูดิโอของคนรักต้นไม้ แล้วก็ส่งมาที่ช่องทางข้อความได้เลยนะครับ รวมไปถึงท่านที่ครอบครองสวนสร้างอาหารหรือ Foodscaping ไว้แล้ว แล้วอยากจะแบ่งปันข้อมูลในการสร้างสวนแห่งนั้น ก็สามารถจะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และมือเย็นหวังว่าเราจะมีพื้นที่สวนสร้างอาหารหรือ Foodscaping อีกหลาย ๆ พื้นที่เลย ลงมือทำเลยนะครับ ไม่ยากเลย เชียร์ทุกท่านเลยครับว่าทุกท่านทำได้แน่นอน หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่ปลูกต้นไม้แล้วประสบพบเจอปัญหาในการถูกเข้าทำลายโดยโรคและแมลงและตัวท่านเอง ก็ไม่อยากจะใช้สารเคมีในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆ เหล่านั้น มือเย็นเชิญชวนท่านได้ใช้ชีวภัณฑ์ดีๆจากแอปพลายเคมประเทศไทย ในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงต่างๆ เหล่านั้นได้อย่างเอาอยู่และที่สำคัญก็คือ ไม่ทิ้งสารเคมีไว้ในสวนของเรานะครับ และย้ำอีกสักนิดว่าสารเคมีต่างๆ เหล่านั้นจะสร้างปัญหาต่อทั้งตัวเราลูกของเรา สัตว์เลี้ยงของเราแล้วก็ระบบนิเวศของเรา หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีให้ได้มากที่สุดเลยนะครับหากท่านสนใจชีวภัณฑ์ดีๆของแอปพลายเคมประเทศไทยแล้วก็สามารถจะสั่งซื้อได้จากทั้ง Shopee Lazada รวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Apply Chem ประเทศไทย และนอกจากนี้ท่านสามารถจะแอดไลน์คุยกันกับ Apply Chem ได้โดยตรง ส่งเร็วด้วยนะครับ นอกจากนี้ถ้าหากท่านปลูกต้นไม้แล้วมีต้นไม้อีกหลาย ๆ ต้นที่ท่านสนใจ และอยากจะหาไว้ในครอบครอง แต่ยังขาดข้อมูลในการปลูกต้นไม้ต่าง ๆ เหล่านั้นมือเย็นเชิญชวนท่านได้กด subscribe ติดตามมือเย็นไว้นะครับและตอนนี้มือเย็นสตูดิโอและ Apply Chem ประเทศไทยลาไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับไปแล้วครับ มือเย็น Garden design 101 มีหลายตอนแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามมือเย็น Garden design 101 ไว้นะครับ